วันฉัตรมงคลคือวันที่มีการประกอบพระราชพิธีฉลองพระมหาเศวตฉัตรซึ่งเป็นเครื่องหมายของพระเจ้าแผ่นดินเพื่อรำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกโดยแรกเริ่มเดิมทีนั้นเกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เมื่อวันที่สิบหกพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ โดยมีพระบรมราชาธิบายไว้ในพระราชพิธี สิบสอง เดือนพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ทรงมีพระราชดำริว่า วันที่พระองค์ได้เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติบรมราชาภิเษกนั้นเป็นมหามงคลสมัยซึ่งประเทศทั้งปวงที่มีพระเจ้าแผ่นดินย่อมนับถือวันนั้นเป็นวันนักขัตฤกษ์มงคลการแต่ในกรุงสยามมิได้มีการนักขัตฤกษ์อันใดครั้งนี้วันบรมราชาภิเษกของพระองค์ตรงกับสมัยเจ้าพนักงานได้สมโภชเครื่องราชูปโภคแต่เดิมมาควรที่จะมีการสมโภชพระมหาเศวตฉัตรให้เป็นสวัสดิมงคลแก่ราชสมบัติจึงได้ทรงพระราชดำริจัดการพระราชกุศลพระราชทานชื่อว่าฉัตรมงคลนี้ขึ้นด้วยเหตุนี้เองนะครับจึงมีการกำหนดให้มีวันฉัตรมงคลขึ้นในทุกปีจวบจนราชการปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติพระองค์ได้ทรงนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ในการวางรากฐานโครงการต่างๆสมดังประถมบรมราชโองการที่กล่าวว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป สี่ พฤษภาคม วันฉัตรมงคล